อุ้ย เป็นปอบนี่ครับ กินไก่ดิบนี่น่ะ
โอ้แน่นอนอ่ะมันอร่อยนะ
ไอ้โอ้โห
อร่อยมากเลยอะท่าน
จะอยู่
อยากลองกินบ้างไหมอะ
เอาเลยครับผม
จะไปกินเนอะ
ไม่กินครับไม่กินผมกินซุกแล้วนี่นะ
เมื่อกี้ข้าไปกิน เมื่อกี้ข้าไปกินในน้ำมาแต่ตัวมันเปียกนะข้าเลยไม่ถนัดข้าใช่ข้าเลยกินตรงขึ้นมากินข้างบนว่าแล้วก็ขอกินอีกสักหน่อยกัน
ฮะ กินในน้ำ ลูกพี่
อร่อยเหลือเกิน
เขาว่าอีกหน่อยน่าจะเป็นตับท่านแล้วล่ะ
<laughs> โอ้ผมกลัวแท้คือ
โอ้ที่ยืนอยู่ตรงนี้น่ะมีใครมีตับให้ข้ากินบ้างข้าเริ่มจะหิวแล้วไก่ตัวเดียวมันไม่
ครับ ตับนี่ครับ
เขาว่าพี่ท่านชายคนนี้น่าจะมีให้ท่าน
พออะ
ไม่มีให้ดอกครับตับนี่แหละ
นะตรงนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเจเคมีด
มีค่ะมีอะไรให้ข้ากินบ้างอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีหรอกครับแถวนี้นี่นะ
ข้าหิวมาก
โอ้หาในป่าเลยครับผม
ตัวใหญ่ตับเยอะหรือเปล่า
เยอะแยะมากมาย ไม่มีแถวนี้หรอกครับ ใจเย็นนะครับเด้อ
มีอะไรให้ข้ากินบ้าง
ลูกพี่ลูกพี่ช่วยผมด้วยลูกพี่
ขอกินหน่อย